สวัสดีค่ะ และนี่คือสภา kktowm วันนี้พามาบุกร้านนามาของพี่พีสถาของเรานั่นเองยาคู
ผมไม่ได้ป่วย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วอันนี้อันนี้คือ ผมต้องผมต้องตั้งตรงไหนเหรอ ผมต้องตั้งตรงไหนเหรอพี่พี่
วันนี้พี่พีมาเปิดรอบเทสให้พวกเราได้ชิมกันครับ จะใช้ผสมอาหารญี่ปุ่นแนะนำเลยที่นี่ กับโซนแรก ดี ไอ วาย ตามใจชอบปลาสีแดงจะแมวมา มันปูย่างเตาถ่านร้อนๆเนาะหอม ย่างเนื้อชูชาตามออเดอร์ครับผม น้ำจุ้งเผาเครื่องดื่มเยอะแยะจะต้องมาของทอดมีอะไรบ้างดูกันเองเลยครับ น้ำจุ้งน้ำจิ้มมีหลากหลายไข่ปลาส้มแตกในป่าโมจิดึงดึงจิ้นวัวกระดาษเส้นถมชันคอหอยเกาหลีวากิวย่างโอนิอิคุระเชมว่าครีมชีสบ๊วยโซดา เปเซลหอยญี่ปุ่นอันเท่านี้ กุ้งย่างใหม่ๆหอมกุนจากเตา ปลาไหลย่างไม้ไผ่ ซูชิเฟอร์กาเซตนัวนัว วากิวไข่ดองญี่ปุ่นนาวาโรโซนของหวานมีเยอะแยะมากมาย ไอติม ชอรี่ซีเค้กเดฟุกุมัชถั่วแดง มันคือรองพนาโคดา กระโตมัชชาดับเบิลฟี ช็อกโกแลตลาวา
ผมสั่งมีเดียม
ฮะ เนื้อมันไม่สุก
ไอ้หนูเองอย่าเล่นของไปเล่นไปทั่วสิไอ้หนู
อย่าเล่นไฟถ้าไม่มีผู้ใหญ่คุมอ่ะ
เออ
อย่ามาเล่นกับไฟ
ไอ้เหี้ยสรุปโดน
เออเจ้าของร้านมา burn
ทำอาหารทำอาหารครับ
burn ให้ลูกค้าแล้วเอาไม่ไหม้นะเอาไม่ไหม้นะ
เอาไม่ไหมหรือไม่ไหม
เอาไม่ไหม้
เอาไม่ไหมนะ
ไม่ไหม้
ไม่ไหมคือเกมเกียมนะ
ไม่ระหว่างที่กำลังคุยอยู่คือดำละตอนนี้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
บอกว่าเหมือนนกหงส์หยกอะเห็น
อย่าหายใจอย่าหายใจอย่าหายใจ
เขาบอกข้าแมวข้าแมวพุงแล้วน้ำหนักจะลง
เซิร์ฟเดียวกันไป
ไป
ผู้สำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ